สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่เกม อี อาร์ พี เอส ครับในมือถือในมือถือ Android มันจะเป็นภาพภาพกากๆอยู่นะครับ อืมหลังจากที่ผมได้เกมนี้มันก็เหมือนอยู่นะ มันก็เหมือนอยู่ โอเคผมมีเงินสองร้อยห้านะ ประมาณนั้น วันนี้เราจะมาสร้างไอ้พวก เอาพวกวิปริตกันนะครับ ตัวที่เราจะสร้างนั่นก็คือตัวโครงกระดูก skeleton นะ คือตัวโครงกระดูก skeleton มันก็มีแล้วแต่ครั้งนี้ผมจะสร้างแบบโง่ มันที่ว่าขึ้นชีวิตกูเลย อืมยังไงวะ อันนี้ส่วนบน ส่วนบน ส่วนบนก็เป็นอันนี้ ตรงมาแขน แขนมันไม่มันไม่โดนเบื้องไงก็จะลบออกครับ อืมอันใจอยู่ โอเคต่อมาเนี่ยก็คือส่วนหัว ของกระดูก โอเคหัวของกระดูกวันนี้เราจะมาเอามันเนี่ยมาปะทะกับ โครงกระดูกธรรมดานะครับ โอเคเอาปะทะโครงกระดูกธรรมดาก่อน วันนี้ผมจะไปตัดไปนะครับตอนที่ โอเค วันนี้ผมก็ตัดแล้วครับ โอเคเราไปตามเราไปทำให้มันไปต่อสู้กันดีกว่าไป โอเคโอเค ฟอชิเลีย โอ้ไอพวกนี้มันตายเลย ขาดแคลเซียม การปะทะของพวกขาดแคลเซียม อืม แปลว่ามันต้องอัปเกรดใช่ไหม โอเค มันจะโฆษณาได้หน่อยนะ โอเคมันติดลิขสิทธิ์นะสไปเดอร์กาย เออ โอเคครับวันนี้จะ เออเออนี่ วันนี้ผมจะโชว์เกาะเซมครับ อืมเกาะของมันก็เป็นเกาะที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ นั่นก็คือเกาะหลังเกาะหลังของมันมันโคตรแข็งแกร่ง แถมอัปลักษณ์อีกด้วย อันนึงก่อน อ่าจะเอาอะไรต่อ อ๋อเอาเป็นเกาะหนามแล้วกัน เพราะหลังกับหน้ามันเนี่ยเป็นเกาะ โอเค อืม ด้านหน้าไม่ต้องใส่เกราะดีกว่า เอาเป็นว่าใส่หนามแทนดีกว่า ตรงมันมีหนาม นำอาวุธของแปน ที่มีค่าที่ไม่สามารถดูดเลือดได้ ไม่ เออเอาเนี่ย อันนี้มันก็ต้องวุ่นวายชิบหายไว้วอดแน่นอน โอเค ไม่ต้องมีหัวก็ได้แหละ เฮ้ย เอาเสีย โอ้โหไฟหนึ่ง ให้ยังไม่ตายผมก็จะเริ่มมันทีมเลยครับออกจากสวานดู โอ้โอเคแกโดนไล่ออกเพื่อน โอเค ตาของ ไดโนเสาร์ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลืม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  ลืมปรับ โหมดมัน โอเค เอา สิบลงกัน สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองโอเคสิบสองครับ ไปเลยได้สองลูกคอ แดกให้หมดเลย ขออยู่ก่อน ต้อง ไม่ต้องดูเลือดหรอกขี้เกียจ โอ้โหเกมแหลกเกมแหลก ข้อเฟกไลฟ์จูนี่มันก็เป็นแบบนี้ ขอดูเลือดหน่อยดีกว่า มันไฟไฟหนึ่งเงาก็ทุเรศมาก ต่อสู้กันอย่างแบบ ที่โคตรมมันนะ เขาจะตัดก่อนที่มัน ตอนที่มัน ต่อสู้แล้วนะครับ อ้าว มันรอดเฉย โอเคแปลว่าไอ้พวกอัปลักษณ์ตัวนี้มันมันก็ต้องโดนลึบทิ้ง เพราะว่าผมต้องเอา ลูกสมุนกองทาน พิฆาตอสูร แล้วต้องเอาวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ฮะ โอเค ไอ้หมอนี่มันโกงที่สุดละผมว่ามันต้องต่อสู้ได้แน่นอน นั่นคือพวกทหาร ทหาร คนเดิม ตาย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  เพื่อ โอ้ยแกแพ้อีกแล้ว
Let's go. He's still chasing me. He's still chasing me.
อืม
Let's go. Let's go. Oh, go this way. Yep. Uh-huh. Go. Move. Move. Uh-huh. Go. <laughs> Let's go. Go this way. Go this way. Go, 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 go.
เกมผี โอเค มัน ไอพวกนี้มันก็เป็นพวกตัวประกอบ เราต้องให้พวกนี้ไปอยู่นู่น นู่นอยู่คนละฝั่งเลยพวกมึงอะ มัก ชอบทะเลาะกันใช่ไหม ทะเลาะกันต้องทำแบบนี้ ขึ้น โอเคชนะ ชนะ ชนะ คนชนะ สีเยอะมาก ให้เยอะจนที่ไม่มีมง มงอะไรเลย นี่คือสิ่งที่มันทำการระเบิดตัวเอง ต้องมีไอ้พวกรีบเลียด แล้วมันก็ งง งงที่ก็จะระเบิด อย่างเลย โอ้โหระเบิดระเบิดกันที่ไม่มีทางมี ก็คือตายกันตายตายตาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเลยครับ ก็เจอคลิปหน้านะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกัน part สองครับ